ครับหลังจากที่เราใช้ Passport ในการทำการ sign up โดยใช้ local strategy นะครับ ก็คือใช้ username password เรียบร้อยแล้วเนี่ย ตัว Passport เนี่ย มันอ่าไม่ใช่ครับตัว mean j mean js generator เนี่ย พอ sign up เสร็จมันทำการ login ให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ เหมือนที่เราเคยเขียนกัน ลองไปดูในโค้ดเขานะครับ ก็คือเขาเขาจะเขียนไว้ในตัวตัว user controller แล้วก็ส่วน authentication นะครับ เป็นฟังก์ชัน sign up ที่เราเรียกใช่ไหมครับ คือหลังจากทำการ save ก็คือว่าเป็นการ sign up user ใหม่ ถ้า save สำเร็จก็คือเขาจะสั่ง request login ถ้าจำได้นะครับ ก็คือ passport จะแปะฟังก์ชัน login เข้ากับ request object ไว้ให้นะครับ คราวนี้แปลว่าพอ sign up แล้วมัน login แล้ว คราวนี้ฟังก์ชันที่เราอยากจะทำต่อมาก็คือว่า ถ้าเกิด user ยังไม่ได้ login เนี่ย ให้เด้งไปหน้า sign up ซะนะครับ แต่ถ้าเกิด user login เรียบร้อยแล้วเนี่ย ค่อยให้สามารถใช้งานเว็บไซต์เราได้นะครับ ก็คือเป็นการกำหนดสิทธิ์การใช้งานนั่นเองครับ ซึ่งถ้าเกิดที่เราเคยทำเมื่อก่อนเนี่ย เราก็คือจะมีการโยน user object ออกไปให้ Angular รู้ใช่ไหมครับ ที่เราเคย embed user javascript object ซึ่งตัว mean js generator เนี่ยก็ทำมาไว้ให้เราพร้อมเรียบร้อยแล้วแหละ เดี๋ยวลองไปดูนะครับ โค้ดที่เขาทำไว้เนี่ย จะอยู่ที่ตัว core นะครับผมปิดอันอื่นก่อนนะครับ จะได้ไม่งงอ่า ส่วนที่ core controller นะครับ ก็คือฟังก์ชันที่ render หน้า index ของเขานั่นเอง ที่เขาจะมีโยนตัวแปร user ออกไปให้กับ view นะครับ โดยสิ่งที่เขาโยนก็คือเป็น request user นะครับ ถ้าจำได้นะครับว่า passport ถ้าเราล็อกอินสำเร็จ มันจะทำการแปะ user object เข้ากับ request object ให้เรานะครับ แต่ถ้าไม่มีเราก็โยน null ออกไปก็แปลว่าไม่มี user login นะครับ หลังจากนั้นมาดูที่ view นะครับ ก็คือ view ดูของเขาก่อน layout server view html นะครับ ตรงด้านล่างเนี่ยของเขาก็จะมีส่วนที่เป็น embedding user object อยู่นะครับก็คือจะแปะ javascript สร้างตัวแปร user ให้ โดยนำค่าที่เป็น user ที่ controller ส่งมา อันนี้เป็น syntax ของ Swift นะครับ คือเอาค่าที่ user เอ่อที่ controller ส่งมาให้ แล้วไปไปเข้าฟังก์ชัน JSON ก็คือแปลงจาก object เป็น JSON string นะครับ พอเป็น string เสร็จ โยนเข้าไปฟังก์ชัน save ใน Swift ฟังก์ชัน save หมายถึงว่า ถ้าเกิดเรามั่นใจว่า string ที่จะที่จะใช้งานเนี่ย ไม่มีไม่มีพวก cross site script หรือไม่มีอะไรที่เป็นอันตราย แล้วเราอยากจะบ้วนมันออกมาแสดงมาตรงๆเลย ไม่ต้องมีการ escape character ไม่ต้องมีการเปลี่ยน แบบไม่ต้องมีการเปลี่ยน space เป็นเปอร์เซ็นต์ยี่สิบอะไรนะครับ แล้วก็โยนเข้าฟังก์ชัน save ว่าเรามั่นใจว่ามัน save แล้วก็เอามาใส่ให้กับ user object นะครับจากนั้นก็คล้ายๆที่เราเคยทำกันนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปทำกับใน Jade ของเราบ้างนะครับ ก็คือในไฟล์ layout server view jade ของเรานั่นเองนะครับ ก็ตรงด้านใต้สุดหลังจาก block content แล้วก่อนที่จะไป include javascript ไฟล์อื่นนะครับ ผมก็อ่าทำงานก็ใช้เพิ่ม javascript เข้าไปนะครับ อ่าแล้วก็ใส่จุดเพื่อบอกว่าเป็น block content ว่าเป็นว่า text ต่อไปนี้เป็นส่วนหนึ่งของสคริปต์ นะครับนะครับบอกเลยว่าประกาศตัวแปร user เท่ากับนะครับ แน่นอนอันดับแรกคืออถ้าปกติเราจะเอาตัวแปรมาแสดงเราใช้ sharp อย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เราต้องการมี user object อยู่ เราจะแปลงให้เป็น JSON นะครับ ก็ json.stringify อ่านี่เป็นคำสั่งที่เขามีมาให้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ด้านในก็ได้ JSON string มาแล้ว แต่คราวนี้ถ้าเกิดใช้ sharp ปีกกาเนี่ย อย่างที่บอกไปภาษาของ Jade เนี่ย มันจะ escape character ให้เพื่อป้องกันอันตราย แต่ถ้าเรามั่นใจว่ามันปลอดภัยจะโยนออกไปทั้งอย่างนั้นเลย ก็เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายตกใจแทนนะครับ ถ้ายังจำกันได้ เราก็จะได้ user object ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลองไปรันกันดูนะครับ ก็ไปดูที่เบราว์เซอร์เลยนะครับ ตอนนี้ผมยังเปิด Grunt มันทำงานอัตโนมัติอยู่นะครับ แล้วก็ refresh นะครับ อ่าลองดู source code นะครับ อ่าเห็นไหมครับ ก็มีตัว javascript ที่โยนตัวแปร var user เท่ากับ null ออกมาให้แล้ว เพราะว่าตอนนี้เรา ยังอ่า ยังยังไม่ได้ sign up ยังไม่ได้ log in นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราก็ลองมาทำการ sign up กันดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่า ลอง sign up สมมุติว่าเมื่อกี้ สมมติว่าตอนนี้ clear database ยังไม่มีอะไรครับ ผมก็ลอง username เลย เอาเป็นของผมให้เหมือนของจริงนะครับ อ่า เติมไปนะครับ โอเค แล้วก็ลอง sign up ดูนะครับ ทีนี้ถ้าเกิด sign up สำเร็จมันจะ redirect มาที่หน้าแรกนะครับ ไหนลองดู source code สิ ว่า user now เป็น cache ลอง refresh ดูหน่อยนะครับ ลองดูทีหนึ่งอ่า เห็นไหมครับ ตัว user object เนี่ยถูก ถูกแปะค่ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือจะเอาค่า user object มาทำ stringify ให้เรียบร้อยนะครับ พวกข้อมูลต่างๆ ก็ออกมานะครับ ตอนนี้เราก็มีตัวแปร user object ออกมาแล้ว คราวนี้ฝั่ง ฝั่ง Angular เนี่ยก็จะเอาตัวแปร user object นี้ไปใช้ จำได้ไหมครับที่เราเคยสร้าง authentication service นะครับ ตัว mean.js generator เนี่ยเขาก็สร้าง authentication service มาให้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวกลับไปดูที่ส่วนโค้ดนะครับ ไฟล์นี้ที่เสร็จแล้วผมปิดเลยนะครับ ไปดูของฝั่ง Angular นะครับ ก็คือฝั่ง public modules ของเขาคือจะใช้เป็น user module นะครับ มันก็จะมีตัว services ที่มาให้ authentication นะครับ ก็คือเขามีสร้าง factory ก็คือเป็น authentication นะครับ นะครับ ถ้าเป็น factory service ให้ return object ที่ต้องการออกไปนะครับ ก็คือเขาก็จะ return underscore this dot underscore data ซึ่งถ้าไปดูเนี่ย underscore this underscore data เนี่ย มันก็คือ ตัวนี้นะครับก็เป็น ค่า key value เป็น javascript object ที่ key คือ user โดยไปเรียก value มาจาก window dot user window dot user คือไปอ้างอิงมาจาก script tag ที่แปะไว้แปะไว้ในหน้า เอช ที เอ็ม แอล นั่นเองนะครับ ดังนั้นอันนี้เราก็สามารถเรียก authentication service ได้นะครับ เพื่อเช็คว่า user ยัง log in อยู่หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวในวิดีโอถัดไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใช้ authentication service ตัวนี้ในการตรวจสอบว่า user ควรจะถูก redirect กลับไปหน้า sign up หรือเปล่านะครับ หรือว่า user สามารถเข้าหน้าต่างๆ ได้โดยใช้ authentication service ของเขานะครับ ตอนนี้เราก็มาทำการ commit โค้ดเก็บไว้ก่อนนะครับ Git status นะครับ อ่ามีการดูนะครับว่า git commit ลบ am บอกว่าอ่า embed นะครับ อ่า user object โอเคนะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวในวิดีโอถัดไปมาดูวิธีการใช้งาน